สุ่มกันนะคะ สุ่ม10รอบไปเลย เพราะว่าคิดว่า มันต้องได้บ้างอะไรนะ เฮ้ยได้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 ทุกคน สีทองสีทองมา นานามิ ไม่นะ โอ้โหแพลได้นานามิมาเสยเลยนะคะทุกคน อย่างน้อยก็ดีกว่าไม่ได้นะ แล้วนอกนั้นก็เกลือหมดเลย คือทุกคนคือแพลหาห้องแบบนานมากเลยใช่ไหมแล้วคือแพลเล่นใน PC อ่ะดันมาเจอบอทนะคะทุกคนก็เราจะได้มารีวิวกันแบบว่าชิลๆนะ อันนี้เนี่ยแพลกด match นะคะ เจอบอทเฉยเลย โอ้โห ตกใจหมดเลยนะคะ มันปกติเนี่ย PC มันจะรอนานใช่ไหมกว่าจะเด้งขึ้นมา แต่ตอนนี้คือแบบหา match เร็วมาก เอ้าเจอบอทเฉยนะคะทำไม่ได้อะไรค่ะ เดี๋ยวเราเนี่ยก็มารีวิวกันชิลๆนะคะ นี่เราก็มาเดินเล่นกันดีกว่าค่ะทุกคน นานามิเนี่ยมันเป็นตัวละครที่แพลชอบ เพราะว่ามันมีสีชมพูค่ะ ใช่แล้วค่ะ คือแพลชอบสีชมพูมาก อ้าว เดี๋ยวแมรี่ เธอเป็นบอทเธอจะมาหาฉันงั้นเหรอนะ เดี๋ยวเราจะ ให้เพื่อนๆดูรายละเอียดของ skin นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราใช้บอทรักษาตัวเองนะคะเขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยวเราใช้ robot รักษาตัวเองนะคะ นั่นก็คือหุ่นยนต์นั่นเอง นี่ก็จะเป็นสภาพตอนนานามิเจ็บ คือแบบว่าน่ารักมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแพลจะมารีวิวให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะทำได้กันแล้วกันนะ อ่ะถอด เอ้ยไม่ใช่ รักษากันไปก่อนนะคะทุกคน ดูท่าวิ่งดิ นี่ท่าวิ่งที่เปลี่ยนไป อันนี้เนี่ยแพลเติมสุ่มแดนตลปะ1กับตลปะ2ไปหมดไปสักประมาณ 1,300 กว่าบาทบ้างนะทุกคน ก็คือแพลเนี่ยเป็นคนที่โลภมากใช่ไหมคะแดนตลปะ1เนี่ยมันกลับมาอีกครั้งนึงแพลก็หวังว่าจะเอาจุนโกะเพราะว่าแพลชอบจุนโกะใช่ไหมหลังจากนั้นทุกคนรู้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น ก็คือฉันเนี่ยเติมไป 500 บาทหวังว่าจะเอาจุนโกะเพราะว่ามันน่ะเป็นการันตีเหลืออีก 10 กล่องใช่ไหมคะ หลังจากไออันที่แล้วที่แพลเคยสุ่มอ่ะเมื่อหลายเดือนที่แล้วนะคะ แล้วมันก็กลับมาใหม่แล้วมันก็ไม่ได้รี มันก็เหลือ 10 กล่องไง แล้วก็ความรู้แพลเนี่ยก็ได้เติมไป 500 นะคะ ปรากฏว่าได้ตัวของลัคกี้กายมาค่ะทุกคน โอ้โห คือแบบว่าทำไม ก็ คือเกลือมากๆ ฉันเติมไป 500 เพื่อที่จะเอาตัวของลัคกี้กายงั้นเหรอ ไม่เอา แล้วคราวนี้ก็มาสุ่มอันนี้นะคะ ดันได้นานามิเฉยเลยนะ ก็ไม่เป็นอะไรค่ะ ก็ถือว่าดีเพราะว่าถ้าวิ่งเนี่ย น่ารักนะคะทุกคน กระเป๋าก็น่ารักอะแต่ว่าแพลเนี่ยซื้อเครื่องประดับไม่ได้นะคะ เพราะว่าไม่อยากเติมซื้อไง ประเด็นคือแบบว่าเป็นคนที่ไม่อยากเติมซื้อ แล้วก็ไม่อยากที่จะ เอ้ย แล้วก็เพชรม่วงไม่พอไง แพลก็เลยไม่สามารถที่จะซื้อเครื่องประดับนั้นได้จริงๆนะคะทุกคน เพราะว่าแพลก็ไม่ค่อยได้เล่น Mechanic อะก็ไม่ค่อยอยากจะเติมซื้อเท่าไหร่นะคะ มาเดี๋ยวแพลจะยัดไม้แต่บอทนะคะ น่ารักมากเลยอะทุกคนลองดูรายละเอียด skin กันเอานะคะ เนาะเดี๋ยวเราหาของก่อนเผื่อจะได้น้ำหอมนะคะอ๋อแล้วก็แพลวนะคะ อยากจะได้ skin วานๆของหมอมากๆเลยอะแพลวแบบว่าชอบนะนั่นไง แพลวได้มาจริงๆนะคะ โอเค ใช้นี่ก่อนก็ได้ อ๋อหุ่นปั่นแป๊บหนึ่งนะ F1 แล้วก็เสกหุ่นแล้วก็ หุ่นไปปั่น แล้วก็หยิบเข็มแล้วก็ เดี๋ยวเราให้หุ่นไปเปิดประตูนี่แค่โหนานามียืนสวยในดงบอทนะคะทุกคนเฮ้ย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 นี่มันเป็นโอกาสดีที่ฉันจะได้แต้ม ได้แต้มที่ดีที่สุด อ้าว เดี๋ยวแพลวเนี่ยจะไปช่วยเพื่อนนะคะ ไปช่วยเพื่อนบอทนั่นเองนะ โอเค ไปได้เลย อย่ายืนนิ่งสิ อย่ายืนนิ่งสิมาหาฉันเหรอ Why โอ้โห what do you mean เฮ้ย มีบอท AFK ด้วยเหรอเนี่ย หรือว่าเราต้องรอไทยหมดเอานี่เป็นการมาเล่นกับบอทที่แบบแปลกมากเลยนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยได้พูดอะไรถึงเรื่อง skin มากเท่าไหร่แต่แพลอยากได้ skin นอตันอะเพราะว่ามันเปลี่ยนร่างได้ด้วยตอนจะปาแม่เหล็กเอ้าเราเจอทาง เราเจอหลุมพอดี ขอสักนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ พอใจแล้วว้าไปดีกว่า เย่ แขนจัดนะคะจะตีตอนออกหลุมสำหรับใครนะคะที่ชอบอยากจะให้แพลวเนี่ย สุ่มหรือว่ารีวิว skin อะไรก็สามารถคอมเมนต์ก็มาใต้ล่างคลิปกันได้นะคะ เดี๋ยวแพลวจะพยายามเก็บเงินสุ่มเก็บเงินเติมเก็บเงินซื้อให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ไปเลยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย